ในศึกรายการ Qualcomm and เอ็กซ์ วาย แซด Printing นะครับ ไอ ที เอฟ Pro Circuit ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันในประเภทชายคู่ ซึ่งผลงานของปรัชญาอิสโรนักหวดดาวรุ่งมือ หกร้อยห้าสิบสี่ ของโลกจากไทย ที่ได้มีการจับคู่กับเคน โอนิชิจากญี่ปุ่น ถือว่าเป็นคู่มือวางอันดับ สี่ ของรายการด้วยครับ ลงปะทะ สอง คู่หวดดาวรุ่งจากเกาหลีใต้นะครับนั่นคือชุงยุนซองมือ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ของโลก แล้วก็ฮองซองชานมือ สามร้อยหกสิบห้า ของโลก ก็ปรากฏว่าเป็นคู่ของปรัชญาที่ใช้เวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบเก้า นาทีเท่านั้นพลิกกลับมาแซงเอาชนะไปอย่างสนุกเลยครับ สองต่อหนึ่ง เซต ตอนนี้ก็ตีตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแน่นอนแล้ว จะไปพบคู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการนะครับนั่นคือสรีดามบาลาจีที่ผลงานร้อนแรงครับในการจับคู่กับซุนดาวีเจปราดหันจากอินเดียที่ในรอบที่ผ่านมาตัดเชือกเอาชนะคู่จากทางด้านของประเทศญี่ปุ่นนั่นคือยูอิชิอุอิตะนะครับขออภัยแล้วก็ที่จับคู่กับจุมเปอิมายาสกินั่นเองนะครับ ส่วนผลการแข่งขันในคู่อื่นนะครับในประเภทชายเดี่ยวรอบแปดคนสุดท้ายฮองซอนชานจากเกาหลีใต้เอาชนะเรนตะโคคุดะจากญี่ปุ่นไปสองเซตรวดนะครับซาริดาบาลาจีเอาชนะอันโตนีเอสคอฟเฟ่จากฝรั่งเศสไปสองเซตรวดเช่นเดียวกันซุนด้าวีเจปรัดหันจากอินเดียเอาชนะ ยูสุเกะทาคาฮาชิจากญี่ปุ่นไปสองเซตรวดนะครับลีกวนยี่จากไต้หวันเอาชนะยูอิชิอิโตะไปสองเซตรวดเช่นเดียวกันนะครับ